จะเป็นยังไงเมื่อรองอัยการรัฐถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม เพราะเขาคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเหยื่อในคืนนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยมินิซีรีส์อาชญากรรมดราม่าของทาง Apple tv Plus เรื่อง Presumed Innocent ปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยเจค จิลเลฮาน รูธ เนกกา บิลแคมป์ และปีเตอร์สกาสกาด รัสตี้เขาเป็นรองอัยการรัฐมือหนึ่งที่มีครอบครัวสุดอบอุ่น โดยในวันนี้เมื่อว่างจากงานเขาก็มาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ทว่าจังหวะที่กำลังช่วยลูกชายซ้อมปาบอล จู่ๆก็มีสายโทรเข้ามา ด้านรัสตี้เมื่อรับโทรศัพท์พอได้ยินปลายสายบอกบางอย่าง เขาก็เรียกบีหรือภรรยาไปคุยจนได้รู้เพื่อนร่วมงานของเขาที่ชื่อแคโรลินถูกฆาตกรรม ทำให้เธอตกใจในขณะที่เขาก็รีบขอตัวเมื่อรัสตี้เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ อัยการรัฐหรือเลก็เตือน นายไม่อยากเข้าไปในนั้นหรอก เพราะมันเละเทะมาก ทว่าเขาก็ไม่ฟัง แล้วพอไปเห็นแคโรลินถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เขาก็รู้สึกแย่มากที่ห้องประชุม ทอมเสนอตัวทำคดีแทนรัสตี้ เพราะรัสตี้ทำงานใกล้ชิดและสนิทกับแคโรลินเกินไป แต่เรก็ไม่ยอม เนื่องจากรัสตี้เป็นรองอัยการแถมฝีมือดีที่สุด นิโคที่กำลังจะลงชิงตำแหน่งอัยการรัฐเลยไม่ค่อยพอใจ เนื่องจากทอมเป็นคนของตัวเอง ส่วนรัสตี้เป็นคนของเร ด้านรัสตี้เมื่อไปเจอนักสืบก็ขอให้เธอส่งข้อมูลทั้งหมดมาให้เขาเท่านั้น พร้อมย้ำอย่าให้ข้อมูลหลุดไปถึงทอมกับนิโคเด็ดขาด จากนั้นก็เข้าไปสวมกอดเธอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกัน เนื่องจากแคโรลินซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับทั้งคู่ได้จากไปแล้ว ส่วนบีจังหวะที่ไปหาลัสตี้ก็เห็นเขากำลังดูข่าวนิโคให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีของแคโรลินเพื่อเรียกคะแนนเสียงให้ตัวเอง เขาเลยไม่ค่อยพอใจที่หมอนั่นเล่นการเมืองแม้แต่ในเวลาแบบนี้ เธอที่เห็นเขาเศร้าเลยเข้าไปปลอบ เพียงแต่ไม่สามารถทำใจไปร่วมงานศพของแคโรลินได้ เขาที่เข้าใจจึงไปงานนั้นเพียงคนเดียวที่งานไว้อาลัย รัสตี้ได้รู้จักเล ชายสองคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าคืออดีตสามีของแคโรลินกับลูกชาย นั่นเลยทำให้เขาตกใจ เพราะไม่เคยรู้มาก่อน เธอมีลูกแล้ว ทั้งที่สนิทกับเธอ เมื่อรัสตี้มาดื่มกับเรก็บอกเขาสงสัยเลียมหรือคนร้ายในคดีหนึ่งที่แคโรลินเป็นคนว่าความ เนื่องจากลักษณะที่เธอถูกสังหารเหมือนกับคดีนั้นไม่มีผิด ทว่าเรก็ไม่เห็นด้วย เนื่องจากเลียมยังรับโทษอยู่ในคุก อีกอย่างถ้าตอนนั้นจับผิดคนแล้วคนร้ายตัวจริงยังลอยนวล ก็กลัวตัวเองจะแพ้การเลือกตั้งจึงไม่อยากให้เขาพูดถึงคดีนั้นอีกต่อมาเมื่อรัสตี้เดินทางไปขอผลตรวจร่างกายของแคโรลินกับทางนิติเวชก็ได้รู้จากหมอ สาเหตุการเสียชีวิตของแคโรลินเกิดจากถูกของแข็งทื่อๆตีที่ศีรษะ เขาที่ได้ยินเลยถามถึงผลตรวจด้านอื่นๆ แต่นอกจากหมอจะไม่ตอบยังกวนกลับให้หัดไปอ่านเองซะบ้าง เพราะส่งให้หมดแล้ว อีกอย่างก็อย่าทำตัวรู้ดีแล้วมาก้าวก่ายวิชาชีพของคนอื่น นั่นเลยทำให้เขากับหมอมีปากเสียงกัน ในอดีตแคโรลินว่าความเหยื่อได้ถูกเลียมกระทำอะไรบ้างก่อนจะเสียชีวิตลง นั่นเลยทำให้ทั้งห้องพิจารณาเงียบแล้วก็รู้สึกแย่ไปตามๆกัน ปัจจุบันหลังทอมนั่งดูเทปการว่าความของแคโรลินก็คาดรัสตี้อาจคิดว่าคนร้ายที่สังหารแคโรลินคือเลียม ตอนแรกนิโคก็ไม่สนใจเพราะยังไงคดีคงไม่มาถึงพวกตน ทอมเลยบอกแค่ตอนนี้ที่ยังไม่ใช่ด้านนักสืบเธอไม่ค่อยเห็นด้วยกับรัสตี้ที่จะมาพบเลียม เนื่องจากแคโรลินถูกที่เขี่ยฟืนตีที่ศีรษะไม่ได้ถูกแทงอย่างตั้งใจเหมือนเหยื่อของเลียม แต่เขาก็ยังสงสัยอยู่ดีเลียมอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะลักษณะที่แคโรลินโดนจับมัดเหมือนเหยื่อไม่มีผิดต่อมาเมื่อรัสตี้กับนักสืบไปพบเลียม มันก็สะใจที่กรรมตามสนองแคโรลิน เขาที่โมโหเลยบอกให้มันหยุดพูดแล้วฟังที่เขาจะบอก คือถ้ามันมีข้อมูลอะไรก็บอกเขามาตอนนี้ได้เลย เพราะถ้าเป็นประโยชน์มันอาจไม่ต้องติดคุกตลอดชีวิต มันที่เหมือนจะแค้นแคโรลินมากเลยบอกเขา มีสองสิ่งที่มันจะไม่มีวันลืม คือหน้าคนกับตอนที่โดนหักหลังในอดีตเมื่อคณะลูกขุนตัดสินเลียมมีความผิด มันที่โมโหก็จะตรงเข้าไปเล่นงานแคโรลิน โชคดีที่ได้รัสตี้กับตำรวจศาลช่วยกันไว้ ส่วนเรเขาให้สัมภาษณ์แคโรลินมีคนรักเยอะแต่ก็มีคนเกลียดมากเช่นกัน เพราะเป็นอัยการจอมโหดที่จับคนร้ายเข้าคุกมานักต่อนัก จึงอาจมีบางคนอยากแก้แค้น ในขณะที่นิโคก็ให้สัมภาษณ์ ทุกวันนี้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะเรทำงานบกพร่อง แต่ถ้าเลือกตนไปแทนทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนด้านรัสตี้เมื่อเดินทางไปพบอดีตสามีของแคโรลิน หมอนั่นที่รู้เขาเป็นใครก็ยอมพูดคุยด้วย เพียงแต่อยากให้รู้ไว้ตัวเองไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะในวันเกิดเหตุสามารถยืนยันที่อยู่ได้ และตำรวจก็ได้มาค้นบ้านไปแล้ว ส่วนถ้าจะมาถามเรื่องส่วนตัวตนก็แทบไม่รู้อะไรเลย เนื่องจากชีวิตของแคโรลินมีแต่งานชีวิตคู่เลยพัง และเท่าที่ตนเข้าใจเขาก็น่าจะรู้จักเธอดีกว่า เพราะได้ทำงานใกล้ชิดกัน เขาเลยบอกเขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำเธอมีลูกแล้ว จังหวะที่อดีตสามีกำลังบอกรัสตี้ แคโรลินเป็นคนที่มีชีวิตหลายด้าน จึงมีหลายเรื่องที่ตนไม่รู้ พอเธอจะให้เห็นและรู้แค่เท่าที่เธอต้องการเท่านั้น ทันใดนั้นลูกชายของแคโรลินก็กลับมา เขาเลยหันไปแสดงความเสียใจ ทว่าเด็กนั่นก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขานัก ด้านรัสตี้เมื่อได้รับข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคดีก็เครียด แล้วพอไปเข้าประชุม จังหวะที่กำลังปลอบใจเพื่อนร่วมงาน ทอมก็ขัดจังหวะขึ้นมาให้เขาเข้าเรื่องสักที คดีมีความคืบหน้ายังไงบ้าง แล้วพอเขาบอกทอมก็เหน็บแนมต่อ สรุปก็ไม่ได้มีอะไรคืบ แค่มานั่งเห็นอกเห็นใจกัน ดังนั้นพอเลิกประชุม เขาเลยเรียกทอมมาต่อว่า ทว่าทอมก็ไม่สน แถมยังพูดจากวนเหมือนเดิม เขาที่สุดทนเลยท้าต่อยกับทอม แต่ทอมก็ไม่เล่นด้วย พร้อมขำที่กวนโมโหเขาได้ส่วนรัสตี้เมื่อถูกสัมภาษณ์แรกๆก็ทำได้ดี แต่สักพักก็ด่านิโค ชอบพูดให้ทุกคนกลัวเพื่อประโยชน์ทางการเมือง แถมยังไม่ได้ว่าความมานาน เพราะชอบใช้วิธีถ่วงเวลาจนทนายจำเลยต้องถอนตัว เนื่องจากลูกความเงินหมดเป็นคนที่ไม่มีฝีมือแถมยังไร้จรรยาบรรณ ดังนั้นจึงอยากถามถ้าเดินเข้าซอยเปลี่ยวคุณอยากให้ใครช่วย นิโคผู้ชอบปัดความรับผิดชอบหรือนักสู้อย่างเร นั่นเลยทำให้เรโมโหที่เขาให้สัมภาษณ์ได้แย่ ในขณะที่นิโคก็โกรธมากที่ถูกเขาด่าออกสื่อด้านบีเมื่อได้ฟังข่าวที่รัสตี้ให้สัมภาษณ์ก็ถามคุณทำคดีของแคโรลินเหรอ เขาเลยยอมรับพร้อมกับแก้ตัวเขาไม่ได้เสนอตัวเองแต่เป็นคำสั่งของเร ไม่อย่างนั้นพวกนิโคจะได้คดีไป ซึ่งเขาก็ต้องปิดคดีนี้ให้ได้เพื่อเรจะได้รับเลือกตั้งอีกสมัย เขาจะได้ไม่ถูกทอมแย่งเก้าอี้รองอัยการไป นั่นเลยทำให้เธอโมโห แล้วก็กลัวคนอื่นจะรู้ เขาเคยเป็นชู้กับแคโรลิน แต่เขาก็ยืนยันเขาเลิกกับแคโรลินนานแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนต่อมาเมื่อรัสตี้ไปบำบัดก็บอกกับจิตแพทย์ พ่อของเขาเคยนอกใจแม่ เขาเลยตั้งใจจะไม่ทำแบบนั้น แต่สุดท้ายก็พลาดด้านรัสตี้เขาเล่าให้จิตแพทย์ฟัง เขาพบกับบีตอนอายุ ยี่สิบ แล้ว หก เดือนต่อมาบีก็ท้อง เขาเลยสร้างครอบครัวกับบี แต่ก็มีเรื่องให้เครียดตลอดทั้งปัญหาเรื่องลูกๆและงาน ส่วนกับแคโรลินมันต่างไป เขาไม่ได้ชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นเหมือนบี แต่เพราะเธอเป็นคนตลก แกร่งและฉลาดที่สำคัญเวลาที่เขาอยู่กับเธอมันรู้สึกโล่งไปหมด แถมเธอยังชอบมีอะไรๆกับเขาแบบถึงพริกถึงขิงไม่เหมือนบี เขาเลยหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นิโคชนะการเลือกตั้ง นั่นเลยทำให้รัสตี้เซ็งเพราะทอมคงได้ขึ้นมาแทนตัวเอง ลูกๆเลยช่วยกันด่าทอมไม่หยุดเขาเลยรู้สึกดีขึ้น ส่วนบีเมื่อรู้เขาไปพบจิตแพทย์มาแล้ว แถมจิตแพทย์ยังเข้าข้างเธอก็บอกแน่สิเพราะเธอคือฝ่ายที่ถูกนอกใจ จากนั้นก็แสดงความเสียใจที่เขาสูญเสียตำแหน่ง เขาเลยขอบคุณที่เธอคอยอยู่เคียงข้างเขา เธอเลยบอกจริงๆเธอไม่ได้อับจนหนทาง และจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ที่ไม่ไปเพราะเรามีครอบครัว และเธออยากรักษามันไว้ ที่สำคัญเธอก็รักเขาจึงอยากให้เขาเลิกรักแคโรลินสักทีด้านรัสตี้เมื่อมาทำงานแล้วเห็นเรเตรียมเก็บข้าวของเพราะนิโคจะมาแทนก็แซวจะรีบไปไหน จากนั้นก็ชวนให้ไปเข้าร่วมประชุมพร้อมกัน ส่วนนิโคซึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็นอัยการรัฐแทนเลเมื่อได้ยินเรเน็บเป็นไงเห็นหน้าฉันแล้วมีความสุขไหม ก็เชิญให้เรกับรัสตี้นั่งลงก่อน จากนั้นก็ขอบคุณเรที่ให้สัมภาษณ์ถึงตัวเองดีไม่เหมือนกับรัสตี้ พร้อมแจ้งให้รู้ทอมจะมานั่งเป็นรองอัยการแทนรัสตี้ เขาที่คาดการเอาไว้แล้วเลยไม่ได้แปลกใจอะไร ด้านทอมเมื่อได้ยินรัสตี้บอกได้ส่งคดีต่างๆที่ทำอยู่ให้หมดแล้ว ก็แซะข้อมูลบางส่วนในคดีของแคโรลินหายไป เช่นผลตรวจลายนิ้วมือ ตอนแรกเขาก็อ้างเขายังไม่ได้รับ แต่พอรู้ทอมเอาไปแล้ว แถมในรายงานยังพบรอยนิ้วมือของเขาอยู่เต็มไปหมด รวมถึงในห้องนอนของเธอด้วย เขาก็แถบางทีพวกเขาก็ไปปรึกษาเรื่องงานกันนอกเวลา ทอมที่เห็นเขายังปากแข็งเลยพูดถึงบันทึกการโทร พร้อมเค้นสรุปแล้วเขากับแคโรลินมีความสัมพันธ์กันไหม ทว่าเขาก็ไม่ยอมรับ เลเลยเริ่มไม่พอใจในขณะที่เขาก็ทำเป็นโกรธและด่าทอมอย่างนู้นอย่างนี้ ทอมเลยโพร่งออกมา ผลตรวจแคโรลินออกแล้ว เธอกำลังตั้งครรภ์ นั่นเลยทำให้เขาตกใจมาก ก็จบไปแล้วนะคะกับมินิซีรีส์ Presumed Innocent episode ที่ หนึ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ